สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของ การ set up กราฟด้านขวาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า นะครับ เดี๋ยวผมขอลบ indicator ก่อนนะครับ โอเค ลบให้หมดนะครับเหลือแต่กราฟว่างๆนะครับเรามีวิธีการ set up นะครับไอ้กราฟตรงนี้นะครับ ว่าเราจะ ตกแต่งมันยังไงบ้างนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ก็คือให้เรา คลิกขวาที่กราฟเลยนะครับ เราจะเจอเมนู ดังรูปแบบนี้นะครับ Sell limit อะไรพวกนี้เราก็ ไม่ต้องสนใจนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ที่เราจะใช้กันเนี่ยก็จะเป็นตัว trading นะครับ ตัว trading คือ เอาไว้ให้ใส่ account นะครับ เราสามารถ นะครับตัว trading เราสามารถ มันจะมี sell limit buy limit นะครับ แต่ว่าที่เราใช้กันก็คือเลือก new order นะครับ หรือว่ากด F9 ก็ได้นะครับ ก็คือเอาไว้ใส่ order นะ ถ้าเราคลิกมาตรงนี้นะครับ จะ เป็นรูปตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าชาร์ตของเราเนี่ยเป็นชาร์ตทองนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้น symbol ว่าเป็นทอง นะครับ พอดีวันนี้กราฟมันไม่วิ่งเพราะว่าวันนี้ผมทำวิดีโอมันเป็นวันหยุดนะครับ ตัว volume นะครับ ตัว volume เนี่ยก็จะมีให้เราใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะต้องการเล่นเท่าไหร่นะครับ อาจจะเล่น 0.01 เราก็คีย์ไป หรือว่าเล่น 0.05 นะครับ ก็คีย์ ขนาดของสัญญาที่เราจะเข้าตรงนี้นะครับ ตัว volume นะครับ เราก็สามารถใส่ stop loss ได้นะครับ จุดตัดขาดทุน จุดทำกำไรนะครับ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็พวกนี้จะสอนอีกครั้งนะครับ ก็เป็นเรื่องของการส่งคำสั่งนะครับ sell ก็คือเล่น short buy ก็คือเล่นฝั่งขาขึ้น นะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการ จบในโหมด Trading นะครับ ถ้าเราต้องการส่งคำสั่งซื้อขายหลักๆเลยก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก Trading แล้วก็ เลือก New Order นะครับ ก็จะเป็นการส่งคำสั่ง นะครับเดี๋ยวมาดูช่องที่2นะครับ Depth of Market คืออะไรนะครับ ถ้าเราคลิกไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตารางมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ สมมุติเรา ปิดหน้าต่างตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถ จะเป็นหน้าจอที่มันเหมือนกับ เป็นช่องซื้อช่องขาย bid offer มาให้เราเลยนะครับ ไอ้ลูกศรชี้ลงเนี่ยเราสามารถใส่ออเดอร์นะครับ โดยเราบอกว่า ตรงเนี้ย เราต้องการที่จะ Sell limit นะครับ เราก็คลิกช่องนี้ มันก็จะเซตราคามาให้เราที่ sell limit ที่ราคาตรงนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ หรือว่าอย่าง buy limit เราก็จะมีช่องให้เราสามารถกดได้เลยนะครับ buy limit นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะ sell หรือ buy on market เราก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่โดยปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ช่องนี้เท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็คือใช้ trading แล้วก็ new order เป็นหลักมากกว่านะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ ให้เราสะดวกสบายมากขึ้นก็คือ one click trading นะครับ เราก็เลือก ถ้าเราเลือก one click trading เนี่ยมันจะขึ้น ตรงนี้มาให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลอต นะครับที่เรา ต้องการจะซื้อนะครับ สมมติเราบอกต้องการเล่น 0.1 สมมตินะครับ มันก็จะเป็นช่องตรงนี้เป็นช่อง bid นะครับ ตรงนี้เป็นช่อง offer นะครับ ถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราก็กด buy เลยนะครับ มันก็จะ เข้ามาที่ช่องตรงนี้ให้นะครับ เราก็กด buy ไป ก็ทำการซื้อนะครับ หรือถ้าอย่างกด sell นะครับ มันก็จะทำการเราก็กด sell ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการ short ให้เรา นะครับ short ให้เรา นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการขึ้นเหมือนกับ real time ให้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปตลอดนะครับ เราก็สามารถ ดูได้ที่ช่องนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ช่องของ one click trading นะครับ ก็คือ เราไม่ต้องมานั่ง เลือกตรงนี้ new order อะไรอย่างเงี้ยเราก็คลิกเดียวเลย เราก็ซื้อเลย มันก็จะเร็วขึ้นเยอะนะครับในฟังก์ชันตัวนี้ นะครับ เราก็คลิกขวา ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ปิดไปนะครับ ถ้าบางคนบอกไอ้ลกหน้าจอก็ปิดไป นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะช่วยให้เรา ไอ้นี่ได้ดีทีเดียวนะครับ คลิกขวาต่อมาดู periodicity ตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้เราปรับข้างบนอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจ template ตรงนี้ที่สอนไปแล้วนะครับ ก็เราก็จะอยู่ในหมวดข้างบนนะครับ ไม่ได้ใช้ refresh ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ auto arrange ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้มี grid นะครับ ที่ใช้บ่อยหน่อย ก็คือเป็นตารางนะครับ อย่างบางคนอย่างของผมเนี่ยไม่ค่อยชอบ grid นะครับ ก็ทำการเลือกไปที่ grid ปุ๊บนะไอตัวเส้นปะมันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากจะดูราคาตัวนี้เทียบกับวันเวลาก็ว่าไปนะครับของผมเอาออกละกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว volume นะถ้าเปิดมาเราก็จะ ดู volume นะครับว่าแต่ละวัน volume เท่าไหร่อะไรไง แต่ตรงนี้โดย หลักๆแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจมันละกัน นะครับ ตัวหลักๆที่เราใช้ก็มี trading แล้วก็ grid นะครับที่เราเอาออก zoom in zoom out เนี่ยมันมีอยู่ใน toolbar ข้างบนอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ save as picture นะครับสำหรับ สมมติถ้าเรา save as picture นี่นะครับ เราก็สามารถ เซฟรูปออกมาได้เลยนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ เราบอกเราต้องการ ก็คือ active chart ก็คือ save เนี่ยครับหน้านี้เลย นะครับ เราก็กดสมมติเราตี trend line สมมติอย่างนี้เราบอกตี trend line มาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วบอกว่าตรงนี้เป็น trend line แนวต้านสมมติครับ เราบอกว่า เราจะเซฟรูปนี้เก็บไว้แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก save as picture แล้วก็เลือกไปที่อันที่ 3 นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ถ้าเรากดอันนี้ post image online ตรงนี้มันก็จะ เรากดโอเคปุ๊บนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับรูปเราก็จะมาอยู่ใน มันจะเป็นเซฟเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของ MQL นะครับ นี่ครับรูปที่เรา เซฟไว้ตะกี้เลยนะครับ ก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้รูปเราก็ทำการ อาจจะคลิกขวาแล้วก็ save image as เข้าไปที่เครื่องเราก็ได้ หรือว่า จะเอาลิงก์นะครับ ก็เป็น URL ตรงนี้ นะครับ ไปแปะไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปกราฟที่เราวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนั้นก็เป็นประโยชน์นะครับมาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับ คลิกขวาต่อนะครับ ผมขอลบตรงนี้ นะครับ คลิกขวาต่อก็จะเป็น print ตัวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะมาดูหมวดที่ใช้ประจำก็คือหมวด property นะครับคลิกไป นะครับ เราก็มาดูตัว color นะครับ color เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ก็คือเลือก color scheme ตรงนี้นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าเราเลือก yellow on black มันก็จะเป็นธีมของเขานะครับ ก็คือเห็นไหมครับ yellow กับ black นะครับ หรือถ้าเราต้องการบอกว่า ให้เอา background เป็นสีขาว black on white นะครับ background ก็จะเป็นสีขาว แท่งก็จะเป็นแท่งขาวดำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเราบอกว่าเราต้องการ set up แท่งสีเขียวให้เป็น แท่งที่มันปิดขึ้นเนี่ยให้เป็นสีเขียวเราก็ทำการกด เลือกสีนะครับ bar down บอกเราต้องการสีแดง นะครับ bull candle ก็คือแท่งที่ ปิดบวกนะครับ เราก็บอกให้มันสีเขียว bear candle ก็คือแท่งติดลบ เราบอกให้มันเป็นสีแดง แล้วกดโอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสี ที่ตรงนี้นะครับ แต่เราบอกว่า เราชอบแบบเก่ามากกว่านะครับ เราก็ทำการกด reset ได้ครับพอกด reset ปุ๊บ นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นค่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็กดโอเคไป มันก็จะกลับมาเป็นค่าเดิมแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ set up กราฟนะครับ ตรงนี้เป็นการ set theme ตรงนี้ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นเรื่องของการ set background นะครับ back on white นะครับโอเค เราดู เราบอกว่าไอ้ข้างๆ foreground background คืออะไรนะครับ background ก็คือข้างหลังเราบอกข้างหลังเราอยากได้สีเหลืองสมมุตินะครับเห็นป่ะครับมันจะเป็นสีเหลือง แล้ว back foreground ก็คือไอ้ที่มันเป็นกรอบตรงนี้นะครับ เราบอกว่าforeground เราขอเป็นสี แดงละกัน นะครับ เห็นไหมครับ พอกดไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ภาพมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ตรงนี้ foreground ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ลอง set up ดูนะครับ เราก็จะสามารถ ปรับแต่งนะครับกราฟที่เราต้องการได้นะครับเดี๋ยวมาดูในโหมดที่ 2 เป็นโหมด Common นะครับ โหมด Common คือนะครับ โหมด Common คือ เดี๋ยวมาดูทีละอันละกันนะครับ Offline chart นะครับปกติที่เราคลิกประจำก็จะ ตามรูปตรงนี้นะครับ Chart on foreground เนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าเราadd indicator นะครับ อย่างเช่น เราบอกเราใช้อิชิมุกุเข้าไป นะครับ กราฟมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ถ้าเราไม่ได้เลือกเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับว่า ตัวกราฟเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างหลัง indicator นะครับ แต่ถ้าเราเลือก chart foreground เนี่ยนะครับ indicator ตัวนี้นะครับ พวกกราฟพวกนี้มันจะขึ้นมาอยู่ข้างหน้า indicator นะครับ ลองสังเกตเส้นแท่งสีเขียวตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ไอ้เส้นปากตรงนี้จะหายไป มันจะเห็นชัดขึ้น เพราะว่าตัวนี้จะกราฟเนี่ยมันจะมาอยู่ข้างหน้า indicator นะครับ ในบาง indicator ที่มันค่อนข้างที่จะ เหมือนบังกราฟเราเนี่ย เราก็สามารถ คลิกขวาแล้วกด property แล้วก็เลือก chart on foreground ได้นะครับ หรือว่าบางอันถ้ามันราคาเนี่ยมันบัง indicator เราก็สามารถติ๊กตรงนี้ออก นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนตรงนี้นะครับChart shift chart auto scale เนี่ยมันจะไปเหมือนกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้อง set up อะไร นะครับมาดูส่วน scale fix บ้าง scale fix เนี่ยจะใช้ สำหรับเราต้องการเหมือนกับเราต้องการrange ที่แน่นอน เราบอกว่าเราต้องการดูทองช่วงประมาณ 1,300 นะครับ maximum 1,300 ถึง 1,250 นะครับ ถ้าเรากดโอเคเราบอกเรา fix เราต้องการดูสเกลแค่นี้นะครับ เราก็ พอกดปุ๊บ เห็นไหมครับสเกลที่เราจะดูได้เนี่ยจะเป็นช่วง 1,250 จนถึง 1,300 เท่านั้นนะครับ range อื่นจะดูไม่ได้เลยนะมันจะเป็นเขาเรียกว่า fix scale นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เราก็ ติ๊กออกนะครับ พอติ๊กออกปุ๊บมันก็จะกลับมา auto ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชัน ตรงนี้เป็น bar chart มันก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ set up อะไร นะครับ มาดูส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น show open high low close นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเราปิดไป เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะหายนะครับ เราก็จะรู้ราคาปัจจุบันว่าแท่งปัจจุบันเนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับ มาดูต่อช่อง นี้จะเป็นช่อง show arc line นะครับ ก็คือตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะ arc line ก็คือนะครับปกติราคาเนี่ยมันจะโชว์ที่ bid นะครับปกติถ้าเราเทรดหุ้นหรือเทรดอะไรเนี่ย มันจะมี 2 ช่องคือช่องเสนอซื้อกับเสนอขาย นะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่า มีใครเสนอซื้อที่ราคาไหน เราก็ อาจจะเหมือนกับ set up ตรงนี้ได้ให้มันขึ้นคู่กันไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจตรงนี้มันเป็น 2 เส้นเราก็เอาออก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตรงอันล่างเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะครับ อย่างเช่น show grid นะครับ มันก็เป็นตารางเหมือนที่เรา เอาออกตรงนี้นะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันที่มันซ้ำๆนะครับ ฉะนั้นหลักๆที่เราใช้เนี่ยจะมีแค่ 2 บรรทัดแรกเท่านั้นเองนะครับ ว่าเราจะเอาออกหรือว่าจะโชว์นะครับ แต่ปกติก็เรามันจะ set up เป็น default ประมาณนี้ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ หรือถ้าเราแบบจำไม่ได้ก็กด reset ปึ้ง มันก็จะกลับมาเป็นค่าเดิมนะครับ แต่ตรงนี้เราเขียน candlestick ใช่ไหมครับ show grid เราไม่ใช้ก็เอาออกนะครับโอเคก็กดโอเคไปกราฟมันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ โอเคฮะ ก็น่าจะ ได้ไอเดียแล้วนะครับว่าฟังก์ชัน คลิกขวานะครับ สามารถ ส่งคำสั่งได้ นะครับ แล้วก็นะครับถ้ามี indicator เนี่ยมันจะขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็น indicator list นะครับ เราก็กด indicator ไปนะครับ ซึ่งสามารถ edit ได้ delete ได้นะครับ ปรับแต่งค่าได้ แล้วเราลบก็ลบไปนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราเกิดลาก trend line สมมุตินะครับ เวลาเราคลิกขวานะครับ มันจะมีคำว่า object list โผล่ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้นะครับ object list แล้วก็ทำการ edit ค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าทำการ delete ทิ้งนะครับ พอ delete ปุ๊บ เส้น trend line เราก็จะหายไป นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะใช้ ในการส่งคำสั่งนะครับ แล้วก็ในการลบ indicator ได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน แล้วก็สามารถเซฟรูป แล้วก็ปรับแต่งธีม นะครับ background อะไรพวกนี้นะครับ รวมถึง chart on foreground นะครับ วันนี้น่าจะได้ ใช้ฟังก์ชันของตัวนี้นะครับในชาร์ตเป็น นะครับโอเคครับวันนี้ก็เท่านี้ละกัน นะครับสวัสดีครับ